สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำให้ลิงก์ Zoom หรือลิงก์ Google Meet ที่แชร์เข้ามาใน Line ใช้งานได้กันนะครับ ปกติลิงก์ทั้ง 2 ประเภทนี้ เวลาเราแชร์ใน Line จะไม่สามารถใช้งานได้ เราจะต้องก๊อปไปวางไว้ใน Safari หรือ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์อื่นก่อน ถึงจะสามารถเปิดแอปพลิเคชัน หรือเปิดฟังก์ชันการใช้งานการประชุมนั้นๆขึ้นมาได้นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับให้ลิงก์ที่เราแชร์มา ใน Line กลุ่มหรือ Line แชทส่วนตัวนั้นสามารถที่จะเปิดใช้งานได้เลยนะครับจากแอปพลิเคชัน Line เมื่อเรา double tap เข้าไปนะครับมันก็จะเปิดการใช้งานลิงก์นั้นๆขึ้นมาให้เราได้เลยนะครับวิธีการตั้งค่านะครับวิธีการทำก็ไม่ได้ยากนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าทำกันยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับเข้า มาตอนนี้นะครับปกติเราจะอยู่หน้าแชทตรงนี้นะครับ
2,988 new items. Selected. Chats.
เราก็ปัดย้อนกลับมานะครับ
2009. Home. Tab. 1 of 5.
เอามือมาแตะตรงด้านล่างขอบหน้าจอนะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ประมาณ 5 แท็บนะครับมีแท็บ Home แท็บ Chat แท็บอะไรต่างๆนะครับให้เรามาเลือกที่แท็บ Home นะครับ เข้าไปที่ Home นะครับตอนนี้
Selected. Home. Tab. 1 of 5.
แล้วก็ไปเริ่มต้นด้านบนขอบบนซ้ายสุดเลยนะครับ
Favorites 2. Search. Search. 9p. Setting. Add. Notifications.
นะครับ
Button.
จาก notification ตัวนี้นะครับปัดเดินหน้าไป ครับ
Add friends. Button. Settings. Button.
นะครับแล้วก็ไปที่ setting นะครับ
Settings. Settings. Heading.
เมื่อเข้ามาที่ setting แล้วนะครับปัดไปที่
Close. Search. Profile. Personal. Account. Privacy. Key.
Line Labs นะครับ
Apple Watch. Shops. Stickers. Themes. Line Melody. Coins. General. Notification. Photos and video. Chats. Calls. Line out. Friends. Timeline. Avatar. Siri shortcut. Line Labs.
นะครับ Line Labs ตัวนี้นะครับ double tap เข้าไปเลยครับ
Chat folders. Need to keep track of your chats? Enabling chat folders organizes your chats for easy access in the chats tab.
นะครับ
Close. Button. Line lab. Back. Back. Line labs.
นี้เรา
Back. Back.
ตั้งต้น ข้างบนสุดเลยนะครับตั้งแต่ back นะครับ
Line lab. Close. Button.
ปัดไปนะครับ
Chat folders. Need to send feedback. See example. Setting icon fold. Switch button. On.
ตรงนี้นะ ครับ
Double tap to toggle setting. Off
switch นะครับตัวนี้มันจะเป็น switch
Off.
ตอนแรกมันจะเป็น off อยู่นะครับ ถ้าเราปัดมามันจะเป็น switch off ตัวนี้นะครับ แล้วปัด ลอง double tap ให้มัน on นะครับตัวนี้
On.
นะครับ double tap ให้มัน on เปิดให้มัน on
Open links in your default browser. Always open links in your default browser instead of lines in that browser. You will no longer need to copy links or use the open in your default browser option from the share menu. What do you think about this feature?
นะครับ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นคุณสมบัติใหม่นะครับที่ Line เขาเอามาให้ทดลองใช้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ default browser หรือว่า browser พื้นฐานที่เครื่องโทรศัพท์เราเลือกใช้อยู่นะครับ ถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้มันจะดึงเอา browser ตัวนั้นขึ้นมาใช้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป copy link นะครับแล้วก็ไปวางไว้ในเบราว์เซอร์อีกต่อไปนะครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้นะครับ เวลาเราใช้งานต่อไปเนี่ยเราแค่double tap ที่ลิงก์ใน Line มันก็จะเปิดแอปพลิเคชัน หรือนำไปสู่ลิงก์ปลายทางที่เราได้รับมาจากเพื่อนๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องก๊อปไปไว้ในเบราว์เซอร์อีกแล้วนะครับ ปัดมานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกฟังก์ชันหนึ่ง
Send feedback. Switch button. On.
ตรงนี้นะครับ Switch on อันนี้ผมเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ
Double tap.
ถ้าใครที่ยังไม่เปิดมันก็จะเป็น off
Silent messaging. Send messages with.
Silent messaging send messages without disturb ก็พวกนี้นะครับมันฟังก์ชันตัวนี้ถ้าเราเปิดไว้ก็คือเราสามารถที่จะส่งข้อความไปหาเพื่อน โดยที่ไม่มีเสียงแจ้งเตือน ไม่มีการแจ้งเตือน ไม่มีข้อความเด้งขึ้นมาให้กวนใจนะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่เรามองว่าเเราอยากให้ส่งข้อความไปหาเพื่อนนะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนเรามากนะครับ เขาอาจจะนอนอยู่ เขาอาจจะทำงานอยู่นะครับ เราอยากจะให้เขามาเปิดเจอเองนะครับ อันนี้ถ้าใครต้องการที่จะทดลองใช้ตัวนี้ก็เปิดไว้ แล้วก็เวลาส่งข้อความนะครับ เราก็เหมือนทำเหมือนส่งข้อความปกติเลย แต่ตอนส่งข้อความเนี่ยให้กดปุ่มส่งข้อความ double tap แล้วก็ค้างไว้นะครับ ค้างไว้เดี๋ยวมันจะมีว่าส่งแบบ silent หรือส่งแบบธรรมดานะครับ
Send feed. Switch button. On.
ตัว มานะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ
Double tap to toggle setting.
เปิดไว้ก็คือในกรณีที่ถ้า Line Labs เนี่ยหรือว่า Line เนี่ยมีคุณสมบัติใหม่ๆนะครับ เราก็จะสามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเข้ามาเปิดตรงนี้ไว้นะครับเขาจะเปิดให้อัตโนมัติเลย ถ้าเราเปิดไว้ก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆ เข้ามาให้เราทดลองใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ โดยคร่าวๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคุณสมบัติ Line Labs ตรงนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในเรื่องของการใช้ลิงก์ภายนอก หรือว่าการใช้ลิงก์ที่มันติด Security หรือติดการป้องกันไว้อยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ